อืม
เย็นแล้ว
หนาว น้องไปมาก ขับมาไม่ได้ยากเลย ขับง่ายด้วยซ้ำเพียงแค่มันหมอก
มันจะพังแล้วทำ เดินมาไม่ถึง3 นาทีซาลาเปาเย็นแล้ว
แต่แบบมือฉันแดงมากเมื่อกี้ฉันแบบ
ทุกคน ซาลาเปาเย็นแล้ว
ใครเป็นผู้โชคดีในการดม
ค่ะ อากาศดีไหมคะ
ถามว่าดีกว่าเมื่อเช้าตอนนี้ก็ดีอยู่แต่เมื่อเช้าดีกว่าดีจนมือ
แต่มันไม่อากาศมันไม่ยมอ่ะนะสวย
อะแต่อันนี้มันคือเย็นไงเย็นแต่มันก็ไม่หนาวแบบเมื่อเช้า โอเคพอละเธอมาให้ฉันดูก่อนแล้วฉันจะ
มีทุ่งน้ำไม่ใช่ท้องน้ำ เรามาดูดอกไม้รองเท้านารีไหนรองเท้านารีอ่ะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมีแต่
โอเค โอ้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 
อันนี้ใช่ไหม
ระวังนะคะ
ต้องนั่งไหม
ใช่
นี่ใช่ปะ
เยอะเลยค่ะกำลังแหว่งบานนะคะ
ฉันไม่ได้กวนเอ้ยกระโปรงนางแขวก
ไม่มีหินเหรอ หินหรือไม่หิน
หิน
ฉุดแวะระหว่างทาง
ระหว่างทางที่ตั้งใจ
ตั้งใจ ไม่มีประโยชน์ ดูทางด้วย
เดี๋ยวพักก่อน ที่นี่ดอกมัน ไม่ใช่ใบมันเริ่มเยอะ
เริ่มเยอะ
ไม่ใบมันแซมแล้วไง มันจะแบบจะรวยเลย
ไป ไม่เคยเข้าไปเลยนะ
ฮะ
ตรงหาง
ไปไป เขาถ่ายรูปอยู่ เขาถ่าย ไปเลยหมดแล้ว
ซื้อสตรอเบอรี่กันไหมคะ ไม่ถือ อ่ะถือต่อ เงินไปได้เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
กี่ท่านคะ
สองค่ะ
ขอถ่ายซีด้วยนะคะ
โอ้
เอาเงินไปได้ไหมแลกได้ไหม แล้วอันนี้เอาไปแลกอันนี้ได้ ใน200นี่แลกอันนี้ได้ไหม
ถ้าไม่แลกเครื่องดื่มก็สามารถแลกเงินได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่น้องเหมือนตัวยังไม่ใหญ่ทีนะ น้องโอ้น้องเก่ง ลองให้ข้างหน้านี้ก่อนดิ
ใครที่หล่อสุด
มันบอกแล้วมา
โอ้โห
เข้าไปใกล้อีกหน่อยได้ไหม สู้ชีวิตมากนี่มาให้อาหารหรือมา
แกะกินหญ้าเนี่ยเหรอกินแครอทเหรอแกะ
มันก็กินหญ้าด้วยแหมเดี๋ยวจะหมดแล้วนี่อันเท่าไหร่นี่
40ไปสั่งอีกได้
สู้ชีวิตมาก ไอตัวสีเขียวนี่
ตัวสีเขียวคือพระเอก
ไอตัวสีเขียวนี่มันโหดร้ายนะเธอไปเอามาให้มันอีกทำไมมันดูหิวจังเลยอ่ะเอาตัวนี้ลูกลูกยังไม่ได้กินเลยโอเค
นุ่ม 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 นุ่มยังหิวอยู่เนี่ย
เก่งมากนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวไปซื้อมาใส่กัน
นุ่ม
เอาโทรศัพท์มาฉันไม่มีตังค์
อยู่ในโทรศัพท์นั้น
วิดีโอนะ
ทำมืออย่างนี้จึ๊กอย่างนี้หนึ่งสองทำมืออย่างนี้ สองข้างดิหนึ่งสองสาม พี่ตบรัวๆไปเถอะ เดินเลยเดินเลย เดินไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้น แล้วหันมา
กดแล้ว
ไปเลย
น้ำกระเซ็นมาถึงที่เลย
อุ้ยมีน้ำกระเซ็นเข้าหน้า โอ้สวยมาก โอ้เปียกเปียก
เธอเดินเร็วกว่าฉันเธอเดินไม่ทัน
สวยมากค่ะ
น้ำตกวชิรธร
นี่คือตะโกน
โอ้ยเธอเปียกแค่นี้พอแล้วมั้ง
โอ้เปียกเปียก เปียกเปียก
500 เมตรของเราเท่ากันไหม ลืมเอาที่จับมาเสียใจจัง
นี่เราเดินไปเรื่อยๆนะมันอากาศไม่ร้อน
ไม่เสียใจหมายถึงในที่หมายถึงว่า อะไรตกใจ ทำไมลุงบอก
600 เมตร
เมื่อกี้ลุงบอก500ป้ายนี้บอก 600
บอก 600
ฉันควรจะเชื่อใครอ่ะ
นี่มันเลยว่ะสดชื่นเลย
เนี่ยมันต้องยืนตรงนั้นนะที่เรายืน ขึ้นทางไหน
เนี่ย ตรงนู้นทางขึ้นอ่ะไม่ขึ้น
ฉันขึ้นทางนี้ละกัน
ไปพี่ขึ้นไปเร็ว ไปพี่น้องน้องน้องเก๋
เนี่ยนั่งตรงนี้นี่
มาเร็ว
เดี๋ยวฉันขอพักก่อน